สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลใน เดือนกรกฎาคม 2563 คลิปนี้ก็จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนของทุกปีซึ่ง หมอดูแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีไลฟ์สไตล์หรือการตัดเวลาต่างกันนะ ในช่อง YouTube ของเอกก็จะตัดเวลาที่ 16 ถึง 15 นะคะ ราศีตุลนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เกิดขึ้นนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่มากอะ เปลี่ยนแปลงทุกอย่าง บางท่านอะตัดสินใจ จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ จะมีชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลหลายท่าน ในเดือนกรกฎาคมนี้จะได้เดินทางไปต่างประเทศ บางท่านน่ะอาจจะเดินทางไปเขมร เดินทางไปลาว หรือตัดสินใจไปทำงานต่อเมืองนอก หรือมีการวางแผนที่จะไปอยู่เมืองนอกเลยก็ได้ค่ะ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ที่กำลังจะมีเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุล ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลเนี่ยมีการขนาดใหญ่ในชีวิต หลายท่านเนี่ยมีการเปลี่ยนคู่นอน เปลี่ยนแฟน มีการเลิกกับคน ที่อยู่ มีการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่แต่เป็นไปในทางที่ดี แฟนคนเก่าอยู่ด้วยแล้วเนี่ยหมดตัวใช้แต่เงินขี้เกียจไม่ทำงาน แฟนใหม่อาจจะไม่สวยเท่าคนเก่าแต่เป็นคนขยันทำมาหากิน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับชาวราศีตุลและชาวลัคนาตุลนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนดักแด้ มันลอกคราบแล้วมันก็กลายเป็นผีเสื้อ ชีวิตของชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลน่ะ ในเดือนกรกฎาเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนดักแด้ลอกคราบเป็นผีเสื้อ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี สิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังเนี่ย มันก็มีนะคือหนึ่งอ่ะในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยรายได้ของท่านยังไม่มั่นคงนะ รายได้ของท่านยังไม่มั่นคงท่านต้องประหยัดในเรื่องการใช้เงินนะคะ มันก็จะมีปัญหาทางด้านการเงินเข้ามาท่านจะต้องประหยัดเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินทองด้วยส่วนหนึ่งต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้จ่ายเรื่องเงินทองมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วยจะต้องเสียเงินค่าหมอสุขภาพญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยค่ะ สำหรับท่านที่มีบุตรแล้วเนี่ยมีลูกแล้วอะ ท่านจะกุ้มใจเลยนะเครียดมากเลยเรื่องของลูกเนี่ยท่านจะเครียดจัดมากเลยท่านจะกุ้มใจมากเครียดมากเกี่ยวกับเรื่องของบุตรหลานของท่านเนี่ยคือเครียดแบบสุดๆให้ระวังเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะมีการใช้จ่ายเงิน มีเรื่องที่ต้องจ่ายเงิน ให้ระวังเนี่ยจะเจอมิจฉาชีพเป็นจังหวะที่ว่าผลประโยชน์ของท่านจะโดนคนอื่นแย่งตัวท่านเนี่ยจะถูกคนน่ะแย่งผลประโยชน์ มีคู่แข่งในสายงานมีคนมาแย่งผลประโยชน์มีปัญหาเข้ามา มีเรื่องหนักๆเข้ามา มันจะเป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะ จะได้ไปเที่ยวจะได้นัดเจอเพื่อนไปกินเหล้าไปคลายเครียดด้วยนะ มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการไปกินเหล้าไปคลายเครียดเนี่ยจะมีเข้ามา ก็ใช้จ่ายเงินประหยัดในบางครั้งเนี่ยท่านก็ควรทำบุญบ้างนะคะควรจะแบ่งเวลาทำบุญบ้างถึงจะดีทางรอดของท่านเนี่ยก็คือท่านต้องประหยัดช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ว่า ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักสาวโสดหนุ่มโสด สาวโสดหนุ่ม ในเดือนกรกฎาเนี่ยท่านจะไม่เจอเนื้อคู่ท่านจะไม่เจอคนที่ เหมาะสม ท่านจะยังไม่เจอคนที่เหมาะสมที่ท่านจะคบหาจริงจังเป็นคนรักเป็นแฟนเป็นภรรยาในอนาคตเป็นสามีที่ดีในอนาคต ท่านยังไม่เจอเนื้อคู่ที่เหมาะสมที่จะแต่งงานด้วยในเดือนนี้นะคะ สิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังก็คือเกี่ยวกับ แผ่นดินไหวภัยธรรมชาติในเดือนกรกฎาคมนี้ อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องภัยธรรมชาตินะ น้ำท่วมแผ่นดินไหวท่านจะเจอคนดูถูกจะมีคนมาพูดจาดูถูกซึ่งทำให้ท่านเนี่ยเสียอีโก้เสียความมั่นใจมากสำหรับท่านที่ทำงานผิดกฎหมายท่านที่ทำงานผิดกฎหมายขายของเถื่อนจะถูกตำรวจจับนะคะมีเกณฑ์ติดคุกในเดือนกรกฎานี้แหละมันก็เป็นช่วงที่ท่านน่ะจะเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยนะมีเกณฑ์เรื่องเกี่ยวกับการเสื่อมเสียชื่อเสียงมีคนนินทาว่าร้ายนะคะ ก็มาดูกันต่อนะคะ ชุดนี้ ออนมณีจันทร์ออนมณีจันทร์ Oracle Card นะคะชุดนี้ใช้ดู มีทั้งหมด126ใบ126ใบ ไพ่ใบนี้นะคะแปลว่าไพ่ใบนี้แปลว่ามีเกณฑ์ได้เงินจากคนต่างชาติมีเกณฑ์ได้เงินจากแฟนในต่างประเทศมีเกณฑ์ได้เงินจากธุรกิจเกี่ยวกับส่งออกนำเข้า ชาวราศีตุลเนี่ยมีเกณฑ์ได้เงินจากคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศได้เงินจากคนต่างชาติได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศค่ะเป็นเงินที่มาจากต่างประเทศค่ะ หลายคนเนี่ยมีเกณฑ์อยากจะซื้อบ้านนะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเนี่ยแหละฝนตกฟ้าผ่าภัยธรรมชาติมีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวข้องกับแบบคืออยากจะซื้อบ้าน หลายท่านน่ะอยาก จะได้เงินนะอยาก จะแต่งงานคือท่านน่ะต้องการจะมีชื่อเสียงอยากจะมีชื่อเสียงอยากจะแต่งงานอยากจะมีคนสนใจท่านต้องการที่จะแต่งงานต้องการที่จะมีลูกต้องการที่จะไปทำงานต่างประเทศต้องการที่จะมีชื่อเสียงให้อยากคือเหมือนกับว่าท่านน่ะอยากประสบความสำเร็จในชีวิตต้องการให้มีคนมาสนใจท่านมากๆคืออยากจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากขึ้นแล้วก็รวยอยากจะรวยอยากจะสวยอยากให้มีคนมารักมาชอบเยอะๆอยากมีชื่อเสียงแต่ก็มีคนริษยานะไพ่ใบนี้แปลว่า จะมีคนในวงงานนะ คนในวงการเดียวกับท่านนะคะนินทาถ้าท่านทำงานบริษัทก็คือเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ยแหละอิจฉาริษยานินทาว่าร้ายเขาริษยาเพราะท่านเด่นกว่า คนที่ได้ไพ่ใบนี้ควรจะกินเจนะหรือไหว้เจ้าแม่กวนอิมขอโชคขอลาภท่านระวังนะคะระวังจะถูกฉ้อโกงถูกหลอกให้ซื้อสินค้าปลอม หรือเสียเงินซื้อของปลอมนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้จะเกี่ยวกับมีข้ออาถรรพ์ด้วยอาจจะถูกทำของมีคนสาปแช่ง ในเดือนกรกฎาเนี่ยเหมือนท่านได้ไพ่พระนะ ก็คือเป็นช่วงที่ชอบทำบุญ มีเกณฑ์จะได้ของขลังดีๆนะคะ มีเกณฑ์จะได้ของขลังดีๆมาบูชา อันนี้ชัด ถูกนินทาว่าร้ายจนเฉาโฉสำหรับท่านที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย จะได้ลูกค้า อันนี้เป็นไพ่ลูกค้านะคะ จะมีลูกค้าเข้าร้านเยอะ หลายท่านเนี่ยจะไปฟิตเนส ไปออกกำลังกาย ไปวิ่ง ไปลดน้ำหนัก ไปออกกำลังกาย สภาพร่างกายของท่านจะแข็งแรงขึ้น จะสวยขึ้น จะหล่อขึ้นค่ะ ช่วงนี้การ ลมก็คือว่าการงานของท่านตอนนี้มันไม่ดีไม่โอเค มันมีปัญหาเรื่องงานเข้ามาการงานมันติดขัด การงานมันมีปัญหา ท่านอาจจะต้องขอเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะใบสารกล่าว ส่วนไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ที่ต่างชาติค่ะ ท่านมีดวงจะได้เดินทางไกล ตัวท่านนะ มีดวงจะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ อาจจะไปพม่าไปลาวไปเขมรไปมาเลเซียก็ได้ในเดือนกรกฎานี้ ท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เนี่ย การงานดี และที่สำคัญนะ จะไม่มีอุบัติเหตุเพราะได้ไพ่พระพุทธเจ้า ให้ทำสังฆทาน ทำสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรและชีวิตเนี่ยจะเจอแต่สิ่งดีงาม ไม่มีอุบัติเหตุจะไม่มีอุบัติเหตุอะไร ก็มาดูไพ่ชุดนี้ต่อนะคะ อันนี้เป็น The answer is simple ถามมาจงถามมาเราจะตอบ ถามได้ทุกเรื่อง จะลดน้ำหนักได้ไหม จะหางานทำได้ไหม จะหางานทำได้ไหม ไปจีบเขาเนี่ยจะกินแห้วหรือว่าจะสมหวังอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะดูเป็นเรื่องทั่วไปค่ะ ก็จะดูการงานการเงินความรักนะคะ ทั่วไปไม่มีอะไร ก็จะมาดูการงานกันก่อนนะคะ จะดูการงาน3ใบ การเงิน3ใบ ความรัก3ใบ อันนี้มันเป็นแผ่นยางแปะใต้ตา ถ้าใช้แปะใต้ตาเสร็จเนี่ย มันแผ่นมันจะแห้ง เราก็เอามาชุบเซรั่ม เป็นเซรั่มสำหรับรักษากระ ริ้วรอยเหี่ยวย่น แผลเป็นกระฝ้าริ้วรอยเหี่ยวย่นเนี่ย ก็เอามาชุบแล้วก็แปะ เพื่อให้ตัวยามันซึมเข้าผิวได้เยอะที่สุด เพื่อที่ว่าจะได้รักษารอยกระรอยแผลเป็นได้เร็วที่สุด ในตำแหน่งการงานเนี่ยได้ไพ่เนี่ย กลัวความเจ็บปวดนะคะ Be patient Be patient แปลว่า กลัวเจ็บ กลัวเจ๊ง ไม่กล้าลงทุนนะ Keep dancing Spread the light ใบแรกเนี่ยเหมือนกับว่า กลัว คือในเรื่องการงานท่านกลัวเจ๊ง กลัวขาดทุน ไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าทำอะไร ไม่อยากลงทุน ไม่อยากทำอะไร เพราะว่ากลัวขาดทุน กลัวเจ๊ง แต่ว่าท่านเนี่ย ก็จะค้นพบวิธีที่ว่าตัวเองอ่ะขาดทุนน้อยที่สุด โดยคนที่จะมาช่วยเหลือท่านก็คือคนรักของท่านจะเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ ตัวท่านเนี่ยเป็นแสงสว่างในยามค่ำคืนนะคะ ตัวท่านและหลายๆคนเนี่ยเป็นแสงสว่างในยามค่ำคืนเหมือนหิ่งห้อย ท่าน ตัวท่านและคณะ ตัวท่านเพื่อนร่วมงานบริษัทหมู่คณะเนี่ยจะรวมตัวกันนะคะ จะมีการรวมตัวกันเหมือนหิ่งห้อยนะคะ ซึ่งเป็นการรวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือกันทางธุรกิจ ในเรื่องการงานในเรื่องธุรกิจเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง จากหมู่คณะค่ะ ไพ่การเงินเนี่ยได้ไพ่ season change นะ season change การเปลี่ยนฤดูกาล การเงินของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เอาแน่เอานอนไม่ได้ เหมือนหน้าหนาวก็ดี หน้าร้อนไม่ดีอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ได้ไพ่ just sing นะคะ เนี่ย ร้องเสียงหวานนะคะ คือท่านเนี่ย จะได้เงินไหมอยู่ที่ปาก จะได้เงินไหมอยู่ที่ปาก ปากหวานก็ได้เงิน พูดจาดีก็ได้เงิน พูดจาไม่ดีก็ได้เงิน แล้วก็ได้ไพ่โนนะคะ ได้ไพ่โน ได้ไพ่โน แสดงว่าการเงินของท่านเนี่ยในช่วงกรกฎาเนี่ยยังไม่ดีเท่าไหร่ ท่านอาจจะอยากได้ มันเหมือนกับว่าท่านอาจจะไปขอกู้เงินแล้วเขาไม่ให้อ่ะ เขาบอกไม่ไม่ no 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 คุณอาจจะไปขอกู้ธนาคารไทยพาณิชย์แล้วเขาแบบ no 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 มาเขาไม่ให้ เนี่ยนะคะ เอาก็มาแล้วก็มาดูเรื่องความรักนะคะ อีก3ใบหมดละ ไม่สมหวังในความรักนะคะ ได้ไพ่ stop stop หยุดนะ หยุด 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 อันตราย ปลาฉลาม ปลาฉลาม อะไรเงี้ย คุณจะโดนเท <laughs> คุณจะโดนเพศตรงข้ามเท ประมาณนั้น อาจจะโดนบล็อกเฟซ บล็อกไลน์ โดนบล็อกเฟซ โดนบล็อกไลน์ หรือเขาอาจจะกลัวอะไรคุณสักอย่างอ่ะ เขาเลยหยุด เขาอาจจะมองคุณเป็นแบบ เป็นเสือผู้หญิง แบบเพศตรงข้ามอ่ะ เขามองคุณเป็นตัวอันตราย มองคุณเป็นเสือผู้หญิง มองคุณเป็นคาสโนวา คาสโนวี อะไรแบบเนี้ย เขารู้สึกว่าเหมือนคุณอะชอบบังคับอะตามธรรมชาติแล้วตัวนาคอะมันต้องอยู่ทะเล มันต้องอยู่ทะเล ตัวนาคมันต้องอยู่ทะเล หรือไม่ก็อยู่แหล่งน้ำอุดม แต่เหมือนกับว่าเขารู้สึกคุณอะเป็นคนที่ น่าเบื่อ ชอบบังคับ แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยคุณก็จะสมหวังนะ แต่ต้องใช้เวลา ความรักของคุณจะสมหวังนะ แต่ต้องใช้เวลา มันไม่ง่าย ไม่สามารถสมหวังกันโดยง่าย ต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรถึงจะสมหวังค่ะ แล้วก็มาใช้ไพ่ อีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นไพ่ เป็นตัวโหราศาสตร์นะคะ จะใช้ไพ่โหราศาสตร์ไทย ทำนายดวงของคุณ ใช้5ใบ เป็นไพ่ที่ดูเกี่ยวกับโชคเคราะห์โชคเคราะห์ค่อนข้างแม่นค่ะ ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลในเดือนกรกฎาเนี่ย ท่านน่ะได้ไพ่นางจันนะ ได้ไพ่เทพจันเนี่ย เป็นตัวแทนของเสน่ห์ มีเสน่ห์แบบหาตัวจับยาก ความมีเสน่ห์ของท่านเนี่ยทำให้เพศตรงข้ามเนี่ยเก็บไปฝันเลยนะ ความที่ท่านมีเสน่ห์เนี่ย เพศตรงข้ามเอาท่านเก็บไปฝันเลย ท่านเป็นคนมีเสน่ห์ แต่ในเดือนกรกฎาเนี่ยท่านจะโมโหโทโสนะ เครียดกุ้มใจ โมโหโทโสหาเรื่องทะเลาะกับคนนั้นคนนี้ อารมณ์หงุดหงิด ขี้หงุดหงิด ขี้ร้อน ขี้วีน สาวโสดหนุ่มโสดมีเกณฑ์นะคะ เสียตัวกระทันหัน ถ้าท่านมีแฟนอยู่แล้ว หรือว่าถ้าท่านไปจีบใครอ่ะ มีเกณฑ์จีบติด มีเกณฑ์เสียตัว ถ้าท่านไปจีบผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เนี่ย ก็มีเกณฑ์จีบติด แล้วก็มีเกณฑ์เสียตัวด้วย เป็นช่วงที่ความรักสมหวังค่ะ ไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยจะสนใจเกี่ยวกับพวก มันเป็นไพ่พระนะ เป็นพวกหมอดูพวกพระพวกอะไร คือมันเหมือนกับบาง อาจจะ50-50ได้นะชุดเนี้ย คือบางคนไม่เอาคู่แล้วนะ คือบางคนจะเข้าวัดบวช คือบางคนไม่เอาแล้วฟงแฟนอะ ไม่เอาแล้ว เจ็บช้ำในจิตใจ มี บาดแผลในใจ คือท่านไม่เอาคู่แล้ว ท่านแบบ คืออยากจะออกบวช หรือไม่ก็แบบ รักไม่เอาแล้ว การเงินเนี่ยท่านใบเนี่ยจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับพวกขายพวกเครื่องสำอาง เสื้อผ้า เครื่องสำอางของสวยงามพอขายได้ค่ะ เกี่ยวกับของสวยงามเนี่ยขายได้หมด ก็ดูไพ่ชุดนี้นะคะ7ประตูนะไพ่ชุด7ไพ่ชุดนี้เนี่ย ไพ่ชุดนี้ให้พลังงานของชาวราศีธาตุดิน ราศีธาตุดิน ราศีธาตุน้ำ ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลน่ะ ตัวท่านเนี่ย จะไปรักไปชอบชาวราศีธาตุน้ำกับราศีธาตุดินได้แก่ กรกฎ มีน พิจิก มังกร พฤษภกัน มังกร พฤษภกันเนี่ยราศีธาตุดินกับราศีธาตุน้ำ6ราศีเนี้ยจะเข้ามามีส่วนในชีวิตท่าน ท่านจะไปตกหลุมรักคนคนหนึ่งที่ท่านรู้สึกว่าใช่ มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามา เนี่ย เจ็บป่วย ไปตกหลุมรักชาวราศีมังกรแบบหัวปักหัวปั๊มไปหลงรักชาวราศีมังกรแบบหัวปักหัวปั๊มเลย เป็นราศีมังกรนะที่ท่านอะไปรักเขาแบบหัวปักหัวปั๊มเลย แล้วก็ท่านอ่ะอาจจะได้ผลประโยชน์จากชาวราศีมังกรด้วย ชาวราศีมังกรอ่ะจะมาช่วยท่านในเรื่องการงาน ท่านจะไปรักราศีมังกรแบบหัวปักหัวปั๊มแต่จะมีชาวราศีกรกฎเนี่ยมาหลง ท่านอ่ะจะไปหลงชาวราศีมังกรลุ่มหลง แต่ชาวราศีกรกฎเนี่ยก็จะมาหลงท่าน คือราศีกรกฎจะมาลุ่มหลงในตัวท่านมาก แต่ท่านจะไปลุ่มหลงอีกคนนึงประมาณนี้ ชีวิตของท่านเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง ยังพอได้เงินนะคะ งานเนี่ยยังพอได้เงิน ในเดือนกรกฎานี่ท่านนี่กินแบบสะบั้นหันแหลกเลยนะ กินเก่ง กินเก่ง แล้วก็ตัวท่านเนี่ยจะถูกเพื่อนนินทาว่าร้าย เพื่อนเนี่ยนินทาว่าร้าย แต่ท่านจะได้รับความช่วยเหลือทางด้านการเงิน จากชาวราศีกัน ราศีมีน ราศีพิจิก ราศีพิจิก ราศีกัน ราศีมีน จะเป็นเพื่อนที่ช่วยในเรื่องการเงินของท่าน มันจะมีคนมาหาท่านด้วย นะ เนี่ยจะมีคนมาหาท่านนะ ถ้าท่านเป็นศิลปินเนี่ยจะมีคนมาจ้างงานท่านนะ เป็นศิลปินดารานักร้องนักวาดรูปจิตรกรนะคะ จะมีชาวราศีธาตุน้ำเนี่ยมาตามจีบมาตามตื้อมาขอความรักมาทำให้ท่านรำคาญใจเพราะเขามารักมาลุ่มหลงมารักท่านราศีธาตุน้ำก็กรกฎมีนพิจิกเนี่ยเขามาชอบท่านแต่ท่านน่ะไปชอบชาวราศีธาตุดิน ท่านจะไปชอบราศีมังกร ราศีกันมากกว่า จะไม่ชอบราศีธาตุน้ำเท่าไหร่ อันเนี้ยชุดสุดท้ายมาดูนะคะ อะไรจะเกิดขึ้น จะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ เป็นไพ่เพแกนทารอตจะใช้ไพ่เพแกนทารอตอ่ะ ดูคำแนะนำนะคะ เนี่ยเพแกนทารอต คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือท่านอ่ะใบแรกอ่ะคือเทวดาประจำตัวนะเป็นนางฟ้าประจำตัวเป็นเทวดาประจำตัวท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คุณแม่คุณป้า คุณอาจจะได้เจอพวกหมอดูร่างทรงเก่งๆอ่ะเป็นพวกแบบร่างทรงหมอดูที่เป็นเพศหญิงเป็นร่างทรงผู้หญิงหรือไม่ก็หมอดูผู้หญิงอ่ะเป็นหมอดูผู้หญิงร่างทรงผู้หญิงที่ว่าเขาเก่งมากๆอ่ะถ้าท่านตกงานอยู่อ่ะจะหางานทำได้ ท่านอาจจะไปรักชอบชาวราศีธาตุดินราศีกันราศีมังกรนะคะราศีพฤษภ ท่าน จะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานเพราะขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ ท่านมีนารีอุปถัมภ์นะเป็นคนแก่นารีอุปถัมภ์ค่ะเป็นผู้หญิงแก่แก่ใจดีมีเมตตานะคะประมาณอาม่าอย่างเงี้ย ในเดือนกรกฎาคมอ่ะจะมีคนอ่ะชวนท่านอ่ะไปทำงานด้วย คนที่ทำงานใบนี้มันจะเกี่ยวกับว่าได้เงินจากการขายบ้านขายที่นะ ชาวราศีตุลกับชาวลัคนาตุลเนี่ยอาจจะได้เงินก้อนจากการเป็นนายหน้าขายบ้านขายที่ได้ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะท่านใดต้องการจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ให้แอดไลน์มาก็ที่อยู่ไลน์นะคะก็จะอยู่ใต้คลิปแล้วก็ยังไงเอกขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะช่วยกดติดตามที่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ด้วยนะคะก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน youtube.com พิมพ์คำค้นว่าออนมณีจันทร์นะคะก็ฝากกดติดตามกดแชร์ด้วยค่ะ